สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแซนด์วิชกินเองที่บ้านนะคะ อย่างแรกเลยที่เราต้องมีอยู่แล้วนะ ขาดไม่ได้นะ คือ ข้าวโพดนั่นเอง หนึ่ง และสองคือ มายองเนสนะคะ และก็ไข่ที่ต้องทอดให้สุกนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเละเวลาหั่นนะคะ แล้วก็หมูยอนะคะ ซื้อได้ตามตลาดทั่วไปนะคะ แล้วก็ แฮมหมูแล้วก็ปูอัดนะคะ ซื้อที่ตลาดเหมือนเดิมเลย แล้วก็เป็น ผักนะคะ นี่ โอเค เมื่อกี้มีเสียงรบกวนนะคะ ต่อไปก็ขนมปังนะคะ แบบนี้เลย นี่เป็นฟาร์มเฮาส์นะคะ ใช่ ฟาร์มเฮาส์ที่ขาดไม่ได้ ถ้าขาดทำไม่ได้ โอเค อย่างแรกเลยต้องเอานม เอ้ย เราต้องเอาอันนี้ผสมกันก่อนนะคะ ทำเป็นไส้ตรงกลางนะ สักนิดนึงก็ได้ค่ะ แล้วแต่คนชอบกินเลย โอเค ใส่ประมาณนี้นะคะ นี่ แล้วก็ใช้ อันนี้นะคะ แล้วก็ใส่เป็นตักเลย นี่ นี่นะคะทุกคน เป็นอย่างเงี้ย เป็นก้อนๆ โอเค แล้วก็คลุกให้เข้ากันนะคะ เมื่อกี้มีเด็กนะคะ แล้วก็ต้องจัดการก่อน น้ำเอาเปล่าแฮมเปล่า
พอแล้วพอแล้ว
เด็กเอาไปแล้ว มาก็ทำต่อนะคะ นี่ มันก็จะดูน่ากินอีกแบบนึงสำหรับคนที่ชอบกินนะคะ มันก็จะหน้าตาแบบนี้ ประมาณนี้นะคะ โอเค ต่อไปก็ ต้องเอาขนมปังนะคะ ขนมปังค่ะ นี่ขนมปังนะคะ ทุกคนคะมีดเป็นของมีคมนะคะ ห้ามต้องมีผู้ปกครองดูแลใกล้ชิดนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะอันตรายเกินไป แล้วก็ทาแค่ประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องทาเยอะ ไม่ต้องทาหนาขนาดนั้น โอเค ทาเสร็จนะคะ ชั้นหนึ่ง เราจะมาทำเป็นไส้ ไข่แฮมแล้วกันค่ะ มาอย่างแรกเลยเราต้องใส่ไข่ลงไปก่อนนะคะ นี่ นี่นะคะ หอม แล้วก็ต้องใส่ผักนะคะ โอเค แล้วก็ขนมปังอีกแผ่นหนึ่งนะคะ ชิ้นหนึ่งใช้ขนมปังประมาณ4แผ่นนะคะ แล้วก็ทานิดนึงตรงนี้ โอเค ทาสักนิดนึงก็ได้ค่ะ กระโปะไปเลย แล้วก็ใช้อันนี้นะคะที่เราคลุกไปคือไส้ตรงกลางนะคะนี่ มาเราจะมาทำไส้ตรงกลางกัน แล้วก็ขนมปังจะหนี ทำกินเองที่บ้านก็ได้นะคะ ค่ะ ถ้าอยาก ให้อยากทำเองก็สั่งได้นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ โอเค นี่คือไส้ตรงกลางของมันนะคะ มาต่อไปแผ่นที่3นี่ โปะไปเลย โอเค เสร็จแล้วก็ต้องวางแฮมนะคะ เดี๋ยวเราก่อนอื่นเราต้องทาขนมปังข้างบนก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่อร่อย นี่คือสูตรลับนะคะ อุตส่าห์มาบอกแล้วนะ ถ้าไม่กดไลค์นี่เดี๋ยวตึ้งเลย โอเค เสร็จแล้วก็ใส่แฮมนะคะ นี่แผ่นเดียวก็พอนะคะ ถ้าบางคนชอบกินก็ใส่หลายแผ่นก็ได้ไม่ได้ว่า โอเค เสร็จแล้วก็ ทานิดนึง แล้วก็ต้องใส่ผักอีกนะคะ นี่แล้วก็จะอย่างนี้ อร่อย นี่นะคะ ผักของมันตรงใต้นี้ไม่ต้องเอานะคะ เอาแค่ตรงนี้ก็พอนะคะ วางไปอย่างนี้ โอเค และปิดท้ายด้วยขนมปังนะจ๊ะ นี่นะ ปิด ปึ้ม โอเค แต่ว่าเราจะหั่นเองไม่ได้นะทุกคน เราต้องมีตัวช่วยนะคะ คือคุณแม่มาช่วยหน่อย หนูหั่นไม่ได้
ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ก็มาช่วยลูก มาทำยังไงต่อ
ก็หนูจับตรงนี้ แล้วแม่ก็จับตรงนี้ก็หั่นตรงกลางนะคะ
ค่ะ นะคะ
โอเค มีดเป็นของมีคมนะคะ
นี่นะ
อย่าลอกเลียนแบบนะคะ มีดคมจริงๆเลย
โอเค
เราจะไปดูหน้าตาของมันนะทุกคน มันจะหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ 3 2 1 นี่นะคะไส้ของมันนะคะ น่ากินอยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องใส่ถุงก่อนนะคะ
นี่นะคะหน้าตา จะเป็นแซนด์วิชแบบนี้
ทุกคนร้านอื่นเขาขาย20 บาทนะ นี่ขาย25นะ ไม่ซื้อนี่คือ พลาดมากๆนะคะ ถุงก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเอาถุงกันก่อนนะคะ